เอา report เลย right now yeah ใครๆก็ว่าเป็นคนไม่ดี ไอเรื่องผู้หญิงผมก็ไม่มี เธอเชื่อใจผมจะได้เปล่า fake news เธอจะได้ข่าวอยากให้เธอ
An ally has been defeated.
เอือ
Quên mất còn Liliana nữa.
<laughs>
Mega kill ba An Nhiên.
บายอันเนี้ยนะ
รู้ว่ามันไม่จริง
คงจะคิดว่าฉันเจ้าชู้ ทำไมไม่ลองรักดูสักก่อน เพราะฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้น Baby baby girl ฉันขอจีบเธอได้ไหม
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี และเพจเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหดแรงสูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ID ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่ Line และแฟนเพจ อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และสามารถแอด Line มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ ตึมตึมตึมตึ มตึมตึมตึม
Anh bảo 20 liên tục chứ có nói chơi được ngay đâu. Ok anh. Hôm nào mà em chơi được hai cái là em đã làm được kèo cái gì.
เรามาแก้มือกันเถอะ
Ok.
เราแก้มือกันเถอะครับ ก็จะแก้มือตรงที่ว่า เล่นตัวเลงเกมแรกไม่ค่อยดีแต่ชนะแหละแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเล่นไม่ค่อยดีก็เลยมาแก้มือเกมนี้แล้วกัน ปาบ ปาบ แล้วก็เราจะฟรี บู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  โอเคครับเราจะออกเป็นรองเท้า
Nói gì vậy trời?
เจาะเวทนะครับเพราะว่าทีมเขาไม่ค่อยได้มี CC อะไรเยอะแยะนะครับผม มีแหละแต่ว่ามันไม่ขนามือวะเฮ้ยคืนไปหรือเปล่า
Nói chừng người ta hiểu lầm á, người ta tưởng là mình ghét người ta đó. Mặn là gì?
เฮ้ย ไม่สาวน้อยใจเย็นสิ เดี๋ยวเราจะไม่โชว์สเต็ปไม่ส้มไทยแลนด์กันนะครับ ระวังบนนะน่ะเรียบร้อยครับแต่ก็
Trời ơi,
คุณติ๊กไปหลายรอบแล้วนะ
cái gì build đồ gì vậy ta?
เราจะมาโชว์สเต็ปเม็ดส้มกันนะครับตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ร้อย แต้มก็เม็ดส้มแล้วนะคะ
Đánh cho ta win sớm hay gì? Các bạn biết giáo án cho ta có trùm mít vô rồi, bét mít bay ti.
เบสมิดบายตี <laughs> อันนี้บอกว่า อะไรนะ อ้าวลืมเลยเบอร์ก็คือ mage mid best by ตีก็คือ เลนกลางอะครับ
Bên Thái người ta không có kiểu mặn mà đâu, kiểu như mặn tưởng đâu ăn thịt như sao mặn.
ระดับ แบบว่า แปลไทยก็คือแบบว่า best อะครับดีที่สุดอะครับ by ตีก็คือจาก ตีอะ
Chào Phùng Văn Vĩ, nhưng chào rồi nè,
โดยตีอะครับ
chào Phùng Văn Vĩ nha.
กลางดีที่สุดจากตีอะไม่ทำไมมันแปลทื่อๆจังวะตีก็แปลไม่ค่อยเก่งหรอกนะ ครับ
Game này chắc lên kiếm Panic quá. Lên này bắn không nổi.
แค่ฟังรู้เรื่องก็โอ้ยก็โอเคแล้วแหละ <laughs> เฮ้ยนั่นนั่นไอ้วัวนี่
Vì cuộc tình là vì đắng khi nó em gì đó chả nhớ nữa.
โอเคครับตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเลยว่ะมันอัดคลิปไปก่อนนะในคลิปที่แล้วก็เกมที่แล้วเป็นไฮยาเตะครับก็น่าจะอัพคลิปไฮยาเตะนั้นลงก่อน แล้วคลิปนี้ค่อยลงทีหลัง
Anh Hải kêu
เอาว่าคลิปนี้จะได้คลิปไหมเนี่ ย
ngủ không được mà ngồi chat nữa tới mai, mai cũng đau đầu tiếp.
ตีมาเล่นกับอาเดียก็แบบว่าจะอัดคลิปประมาณสักคลิปถึง2คลิปเป็นหลักอะครับ มาเล่นมาดูความสดใส โบะ ไปทำอะไรเนี่ย สวยตัก Amazing ไม่ต้องกดหรอก เราไม่ให้อีโมจิ
Hai.
โหล่างโคตรจะดี ส่วนคำว่า Hi ภาษาเวียดนามแปลว่าดีอันแน่เป็นไงครับผมเก่งหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยช็อตนี้มันต้อง กะจะมาแบบ double kill ซะหน่อย นี่ไม่ได้ last shot นะครับแค่แบบว่าเพื่อนจ่าย
Ê trời,
damage ไม่ ได้แล้ว
vậy là mình lỗ quá hả trời. Ây da.
ไม่นะ
Quên mất còn Liliana nữa.
<laughs> อะไรนะ
Mày đó nha mày, cắt tay Liliana.
ไม่เป็นไรอันเนี้ยเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
Bữa em phải rồi.
<laughs>
Ăn hiếp chị á.
มีคนงงเงียว่ะ
Đi xe ôm nha. Win cộng MVP trăm k. Không được, em chơi con này không
ย้อนมา ไหมไม่เอาดีกว่า
MVP được. Game sau đi nha. Game sau đi.
อย่านะ นี่วัดใจเลยนะนี่เดินมาเนี่ย
Mà có bạn Ti này,
วัดใจ
bạn này thách đấu Thái Lan mà, mấy bạn biết Thái Lan đánh kiểu gì đó. Không mỗi Việt Nam mình thôi chứ không ai đâu.
อันนี้แปลไม่รู้เรื่องนะครับเขา
Phụ ghê hơn Việt Nam mình chứ.
พูดเวียดนามนะ
Đi cái giải đợt này mình ăn mấy giải kia đánh ghê hơn mà.
อันนี้เขาพูดเวียดนามนะ แล้วตีก็มี แผนที่จะไปเที่ยว
Bị bạn Ti này người Thái mà nó không có hỗ trợ em làm được á.
เที่ยว เวียดนามเลยนะครับ <laughs> ไปเที่ยวเฉยไปเที่ยวเฉย
Nói với chị mà nó có hiểu đâu.
มีแผนที่จะไปเที่ยวอยู่ไอ้นั่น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 ใจเย็นรูปหล่อแม่ไม่ได้เลยนะ แม่นะครับเวียดนามแบบว่าจะทำวิวปั๊บปั๊บหรือเปล่านี่นี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เวียดนามเขาจะโชว์ผิวอะครับอ่ะหลอกล่อหลอก แตก โบ เฮ้ยโอ้เวียดนามแบบมีเบอร์ครับช็อตนี้ <laughs> ตีดูขี้โม้จังวะแต่เลนกลางน่าจะแตกนะครับแล้วเราก็จะไม่ไปเคลียร์แน่นอนเพราะว่าถ้าเราไปเคลียร์เราก็จะแตกพร้อมป้อม
Quá hả? Ghê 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 ghê.
จะชนะไหมเนี่ย
Ủa nếu mà kêu Nhiên bằng tên thì Nhiên đã chào bạn rồi. Lúc này cứ kêu Nhiên kêu bằng vợ này kia không ai chào không? Vợ chồng gì 10 sao không có cho tao vợ với chồng.
แล้วที่จะบอกนะครับโหแจก2คนแล้วอะตายคนละ3ตัวแล้วครับป่ากับออฟเลนตายคนละ 3 ตัว
Anh lên nói em chơi gì? Vậy bán sao anh vô ti hơn hạng anh 100k.
เฮ้ยกดใช้แข็งไปละ อย่างไงครับอย่างไง ว้าโอ้โหไอ้นี่มันได้ มันโกรธแค้นและเคืองใจเรา <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะโกรธแค้นและเคืองใจ แตกหนึ่ง เฮ้ยแม่สาวน้อย
Em không biết phải thách đấu không? Em thấy bạn đánh hay em khen vậy thôi.
มี หน้าบอกตูก้าตาย1ไอ้ตาย5ตัว
Chơi win game này 100k nha.
เกมนี้ไม่น่าจะชนะนะครับดูจากทรงละ
Thôi anh cho hai kèo của một game đi. Em MVP
คือ ดูจาก เกมไฟไง
hay là bạn đó MVP thì em được 100k à?
เพราะว่านาคอสเขาเข้ามาล้วงอันเนียนไม่ใช่แต่นาคอสเลยนะเข้ามาล้วงอันเนียนได้ แต่ทีมเราไม่สามารถที่จะล้วงล้วงยันเฉยล้วงยันได้
Làm gì đắng nước mắt em rơi thành dòng.
เอ้ย โบเอ้ยมีบังกันว่ะเห็นไหมทีมไฟเราสู้ไม่ได้เลย ไปไหนล่ะจ้าแม่สาวน้อยแม่สาวน้อย นั่นแน่ไม่ต้องไม่รอดหรอกนะ <laughs> บอกแล้วว่าเราจะมุ่งหน้าไปหาเจ้าเกมนี้จะชนะหรือแพ้ช่างหัวแม่งแล้ว
Chắc là mega kill hả bạn? Mega kill by An Nhiên.
<laughs> บายอันเนี้ยนะ ถ้าสำหรับคนฟังไม่รู้เรื่องนะครับก็คือเมกา คิว
Mấy thằng này đâu dám
โดยอันเนียนะ ครับอันเนียนเก็บ
ra sợ Nhiên ăn nốt tiền.
เมกาคิวอะไรประมาณนี้
Nhát lắm, nhát lắm.
โอเค แต่ไม่รู้จะพูดอะไรเลยสำหรับเกมนี้มันรู้สึกตึงๆแล้วมันก็ดึกด้วย ก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับบางช็อตก็อาจจะตัดออก
MVP game này nè anh, 100k nha anh.
เพื่อที่จะ ให้คลิปมันกระชับขึ้นนะ รู้เหตุผลหรือยังครับทำไมถึงเข้ามาแบกกันเนี่ย อาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่รู้ แต่ เหตุผลที่ตีเข้ามาเล่นกับอันเนี้ยนะครับ ก็เพราะว่า ทีมมันแจก <laughs> ตีดูแล้วตีก็สงสารเลยอ่ะ
Mất hai thằng kia rồi, đánh thôi.
เดี๋ยวตีจะยังไม่เปิดสกอร์ให้นะ งั้นเดี๋ยวรอดูสกอร์ตอนจบเกมนะ และ คือหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วว่าลูกเพจอันเนี้ยแจก มาก
Sao mình bắn nó không chết nhỉ?
แจกแบบมากๆบางคนที่ไปดูไลฟ์ไง จะรู้อยู่แล้วว่าแจกมาก แล้วก็นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ตีเข้ามาแบก
Thôi em đi ra.
ตอนนี้มีอะไรใส่ไปหมดละ <laughs> skill อะมันไม่มีอะไรแล้วครับ มันไม่มีอะไรต้องเสียแล้วยอนแม่งยิงโคตรแรงเลย <laughs> โห ลูดทีโคตรแรง แล้วคือทีมเราไม่มีใครล้วงยอนเลยครับ แฟนด้าก็ไม่ล้วง เวเล่ก็ล้วงไม่ได้ <laughs> นี่แหละครับลูกเพจอันเนี้ยนะ
Chết rồi.
คือคนจะเก่งก็เก่งเลยครับส่วนคนไม่เก่งก็เล่น
Lui em, lui em, lui em, lui em.
แบบเนี้ยเล่นไม่ได้เรื่อง
Đây em ơi, đây em ơi. Nan lên rồi. Má, đâu á?
เตะ เตะ ไม่นะ
Ông có dám hồi sinh rồi.
ไก่
Vô ca xong ra hỗ trợ rồi.
จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
Ok, ok. Ông vô ca đúng thiệt luôn.
อันเนียนบอก จะไม่ทนละ
Ông đi chơi vô ca.
อันเนียนปล่อยละบอกไม่เล่นแม่งละ
Trầm cảm. Ông kêu vô ca còn thua.
สวยมันต้องตาย โบะ อ๋อเราทำเต็มที่แล้ว
Bán giáp hồi sinh mất tiêu rồi.
<laughs> จะทำเต็มที่แล้วนะครับแต่ไม่น่าจะสู้ได้วะ และ dark ตัวเป็นเล่เลยคือใครได้ dark คือแบบชนะ อ้าว มันก็แรงเกิ
Chết cha, mất chủ lực của em.
น เยี่ยมน่าจะจบแล้วแหละ
Rồi, nó thả chiêu vô cái chết luôn.
ดูแพนด้า เรา โบ๊ะ เอ้ย ยันแม่งก็บอกว่ากูฟรีชิวจังเลย ยันยิงดิ
Lỗi game rồi.
โอเคครับ นั่นแหละ ครับ
Cuối em mình với Mina cứ đi xa nhau á. Thu lục. À, mấy ngày làm mấy giờ giờ?
นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาดู สกอร์กันนะครับ
Nhưng cứ đi xa SB nhìn chết luôn.
สกอร์ เท่าไหร่
Quên mất.
จะได้ที่2อ่ะนั่นจะเป็นอันเนียนที่1
Mình xanh nó cứ nhào vô nó mắt mình. Là quyền video không dạy được rồi mấy bạn.
อันเนียนที่ 1อัน เนียนนี่คือเล่นเก่งอยู่แล้วนะครับ
Chán quá.
ดูสกอร์
Nó bích video là thua.
2718 ส่วนโรมนี่เป็นโรมสนิทอันเนียนนะ เป็นเพื่อนอันเนียน